สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ MaxxECU นะครับสำนักงานใหญ่เขาอยู่บ้านโป่งวันนี้มีที่กรุงเทพแล้ว อยู่เลียบด่วนรามอินทราพามาดูมาอัปเดตว่าวันนี้ที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ มีรถหลายคันที่น่าสนใจรวมไปถึงสาวก Harley Davidson ด้วยนะครับ ใครอยากแรง ใครอยากปลดล็อก เดี๋ยวไปชมพร้อมกัน เราอยู่กับพี่วีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ของแปลกใช่ไหม อยากให้พาดูนี่หน่อยครับ
<laughs>
ผมสนใจ นี่ก่อนยังไงนี่ยังไง
ใช่เดี๋ยวพาดูครับผมก็ตอนนี้ก็มีหลายๆคันตอนนี้ก็ โดยเฉพาะฮาร์เลย์นะครับก็หมดฝนแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวจะมีงานแข่งด้วยนะครับงานสุดตีนของฮาร์เลย์เลยใช่ครับ
นะ คันนี้ทำอะไรฮะคันนี้
ก็ใส่กล่องครับไม่มีอะไรเป็นกล่องรถยนต์นี่แหละครับซึ่งมันก็ใช้กับฮาร์เลย์ได้อันนี้จะเป็นตัวรุ่นสปอร์ตเพราะต้องการคุมลิ้นไฟฟ้าด้วย
โอ้
<coughs> ครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็ทำเครื่อง modify เครื่องอะไรเงี้ยเราก็ต้องยิงต้องการ
เขา modify เครื่องมาแล้ว
ใช่ครับเขาก็ทำแล้วก็เขาก็ต้องการปรับจูนนะครับซึ่งปกติเนี่ย ที่เราทำอยู่ก็จะมีเรื่องของ reflash ก็มีด้วยนะครับแล้วก็ reflash ด้วยแต่บางทีเนี่ยใน step ที่มันแบบ
เยอะๆคือ
เยอะๆอ่ะบางที reflash มันก็มาอาจจะไม่ตอบโจทย์มันมี limit
ถ้าคุณ ไม่ใส่กล่องก็ reflash ได้
ได้แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่บางอย่าง
ก็คือเป็นอะไรนะเป็นแบบ
ที่มันจะ มี limit อยู่
เวลเริ่มต้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ก็บางคนถ้าไม่อยากตัดต่อสายไฟก็ reflash แต่พอบางทีทำเยอะๆไปถึงระดับหนึ่งก็ใส่กล่องเข้าไปก็มีนะครับ
นี่มันต้องแรงมากเลยนะเนี่ย
โดยเฉพาะ ก็แรงครับแรงครับโอ้ก็รถพวกนี้ก็เตรียมแข่งกันอยู่แล้ว
แรงมากนะ อันนี้ก็รอได้ประมาณต้นเดือนพฤศจิกา
แล้วก็ ใช่ครับประมาณนั้นประมาณ
สุดตีนที่คลองห้าป่ะ
ที่คลองห้าที่คลองห้าครับ
คันนี้ดีกว่า
ครับ
นี่ต่อคันนี้
อันนี้ก็เป็นรถ NA ตอนนี้
อันนี้คือ NA
ใช่อันนี้ก็คือ เป็น
Harley Davidson NA
ปกติเป็น NA แต่ก็บางคนก็เนี่ยเซตเทอร์โบ
นี่
ซึ่งตอนนี้ที่ไปวิ่งอยู่แล้วคันหนึ่งล่าสุดนี้วิ่งได้ 9.8 แต่เกียร์ไม่เข้าด้วยนะเสร็จซ้อมมาเมื่อวานก่อนนี่เองก็คือ
เฮ้ย ดูฮะโอ้ยนี่เตอร์อยู่หน้านะไม่ใช่ไฟหน้านะ
ใช่แต่คันนี้ ไม่ใช่รถแข่งเขาบอกเป็นคนรถ street use ซึ่งก็
ล่ะ
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> แต่ท่าไหนแต่
คือ
เข้ามาก็คือเราก็สามารถเราเดินระบบ
เขาจะไม่วิ่งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปก่อนนะ
<laughs> ใช่ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกล่อง MaxxECU เนี่ยก็ไปอยู่ในรถเทอร์โบด้วยในมอเตอร์ไซค์หลายคันนะครับตั้งแต่รถเล็กๆที่เป็นฟอร์ซ่า ที
ฟอ่ร์ซ่า 350
ทำตอนนี้กำลังทำลายสถิติโลกกันเลยนะครับตอนนี้วิ่ง
เฮ้ย
240 กว่า GPS แล้วนะครับ ในระยะทางประมาณโลหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณใช่ 200
1 กิโลฟอร์ซ่า350
ใช่ครับ
วิ่งได้
240 กว่า
โอ้โห
แต่ตอนนี้ก็จะเอา 250 เพื่อทำ Guinness Book คือ World Record เลย
เหรอด้วยกล่อง
เออใช่ใช่ด้วยกล่อง MaxxECU นี่เลย
สุดยอด
ครับ
ก็คือเป็นฟอร์ซ่าเทอร์โบนะ
ซึ่ง เป็น Forza สูบเดียวเทอร์โบที่เร็วที่สุดในโลกโดยประมาณนั้นนี่คือหัวข้อเขาเออ
อ่า โหดแท้นะ
ซึ่งใช้งานซึ่งที่ทำเอาเขาอู่ที่เราช่วยทำก็คือเป็น Dr. Racing นะครับอันนั้นก็คือเขาก็เอาไปทำให้ลูกค้า สิ่งที่มันนอกจากไม่ใช่บางคนบอกว่าเซ็ตเดี๋ยวก็พังจริง ๆ คือคันนั้นใช้งานได้จริงเลย
อ่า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 
วิ่งทริปออกทริปไปกลับได้ด้วย
เหรอ
อันนี้
ว้า
คือไม่ใช่ว่าแบบบางคนบอกว่าเซ็ตเทอร์โบสูบเดียวเดี๋ยวก็พังอะไรเงี้ย
แล้วก็วิ่งไม่ได้เงี้ยอ่า
ใช่ใช่ครับบางทีคือตอนนี้เทคโนโลยีมันมาแล้ว คือโน้ตฮาวทุกอย่างด้วยเทคโนโลยีด้วยกล่องด้วยมันรองรับก็ตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วเราก็ ช่วย develop กันพัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้คือคนไทยแน่นอน
อืมนี่ แล้วนี่กล่องรุ่นไหนเอ่ย
อันนี้ก็เป็นสปอร์ตเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือต้องการคุมลิ้นไฟฟ้าด้วยใช่เพราะอันนี้โจทย์ของเขาคือต้องการ
รุ่นเดียวกัน
cruise control ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่อยากให้ใช้ฟังก์ชัน cruise control ได้เหมือนเดิมนะเป็นเทอร์โบและใช้ cruise control
รถเขามี cruise control
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องการไม่ได้ตัดออกมา
แต่เพียงแต่ว่าเราตัดกล่องเดิมออกเนี่ย cruise control ก็จะใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ทีเนี้ย เราก็อยากเขาจะมีโจทย์อยากให้ใช้ได้เหมือนเดิม ทีนี้เราก็ต้องเดี๋ยวเอาสวิตช์เนี่ยมาเข้ากล่องเราด้วย แล้วเราทำให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมด้วย
ไอ้ยา ไม่ต้องห่วงครบทุกฟังก์ชัน
ก็ ประมาณนั้น
ไอ้ยา
ก็ไม่ง่ายแต่ก็ลองดู <laughs> นี่เราก็ develop เงี้ยเรื่อยๆ มีโจทย์ใหม่ๆมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ในฮาร์เลย์เนี่ยก็
สุดยอด
ใส่กล่อง MaxxECU ทั้งโลกเลยเอาง่าย
ทั้งโลกไม่เฉพาะเรานะที่อื่นนะ
ในอเมริกา ในอเมริกาก็ นี่ล่าสุดของทีมแวนไฮก็ เป็น MaxxECU เหมือนกัน
เหรอเอาแล้ว
เออทีมของแบบเป็น Badger ครับเป็นแบบนี้ของ
ก็ ทีมไหนที่ยังไม่ใส่จดจดจ้องจ้องอยู่
ใช่
โทรมาโทรมา
ซึ่งฟังก์ชันสำหรับอย่างที่บอกโฆษณานิดนึง ก็มันก็มีเราก็ทำสามารถเป็นตาราง เขาเรียกว่า UVE ก็คือเป็น VE 2 ตารางแยกสูบหน้าสูบหลังได้เลยสำหรับ MaxxECU เพื่อรองรับกับฮาร์เลย์โดยเฉพาะ
อะไร
นะครับใช่
ก็คือ แยกการควบคุมการทำงาน
ใช่ก็คือจะเหมือนกล่องเดิมเลยกล่องเดิมเนี่ยทำงานแบบนั้นคือจูนสูบหน้าสูบหลังแยกกัน
สูบหนึ่งสูบสอง อ่าอ่า อ่าฮะ
มี2ตาราง
อันนี้ก็ได้
MaxxECU ก็ทำแบบนั้นได้เลย
เรามีโปรแกรมนี้แล้วเหมือนกันอยาก
เป็นโปรแกรมแบบนั้นเลยใช่ครับ
โอ้โหย
ซึ่งก็รองรับกับ ฮาร์เลย์ได้ในหลาย ๆ step เลย
อืม
ซึ่งรถแข่งที่เราผ่านมา ปีที่ผ่านมาก็เป็นรถ circuit เนี่ยเราก็จูนไปนะครับ อันนี้คือผมจูนเองเลย
อ๋อ
แล้วก็ที่หนึ่งทุกรุ่นเลยของมูนไอ
เกี่ยวไหมนี่ผมถามหน่อยเกี่ยวไหมแบบ
ครับ
ที่วีจูนกับคนอื่นจูนเนี้ยผมราคามันแตกต่างกันไหม
ถ้ามาที่นี่ผมจูนอยู่แล้ว
อ่า
คือ เราก็ถ้ามาที่นี่เราก็ต้องให้มันจบ 100%
ถ้าผมอยู่ ถ้าเจอผม
ต้องเจอครับ ถ้าไม่เจอผมก็ออนไลน์อยู่ดี คือผมออนไลน์ได้ใช่
อ่าก็จูนได้อ๋อจูนออนไลน์ได้อยู่ดีอะ
ยกเว้นไปติดกับ dealer เราก็ไม่เป็นไรก็ไปติดกับ dealer เราได้ dealer เราก็เป็นคนจูน
อืม
แต่เพียงว่าอย่างที่บอกครับ การจูนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าบางคนสไตล์การจูนจะยังไงความละเอียดเครื่องมือที่ใช้ของเราคือ
อยู่ที่คนเกลี่ยนะว่าจะเกลี่ยยังไงนะอ่า
dyno อะไรด้วย
อ่าแล้ว คนที่มาอบรมที่มาเรียนกับเรา
ครับ
คนที่เป็น dealer เรา
ใช่
อ่า มัน
ก็มีก็หลายๆคนก็ที่อบรมไปนะครับก็ตอนนี้ก็รับจูนรับอะไรหลายๆคนอย่างเช่นโตะเนี่ยทอนโตะนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้ก็จูนเองเลยจูนไปดูแลลูกค้าเองเลยผมไม่ต้องจูนแล้วผมตกงานแล้ว แต่ว่ายินดีครับคือว่าเราอยากให้ทุกคน สามารถดูแลด้วยตัวเองได้นะไม่ใช่ว่าไปสนามต้องมานั่งรอนู่นนี่นั่นเขาสามารถดูแลได้เองเลย
มี tuner ที่ผ่าน สถาบันของเราไปนี่
โหหลายรุ่นแล้วเหมือนกันครับก็ 4-5 รุ่นแล้วอ่ะก็
อือฮึ
40-50 คนเหมือนกันนะครับ
40-50 คนแล้วนะที่เป็น tuner จาก
ใช่แต่ว่า
MaxxECU นะ
ในบางส่วนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่อเพราะบางคนแค่มาเรียนรู้เฉยๆไม่ได้ไปจูนจริงๆไม่ได้มีรถมาให้ลอง
อืม อืม
บางส่วนก็ไปจูนเอง
เป็นอาชีพ
แต่บางส่วนก็ไม่ได้อบรมก็มีเหมือนกันก็เราก็มา support กันอะไรเงี้ยคือสอบถามเป็น
อื ม
ใครใช้กล่องก็
เคสไปอย่างเงี้ยใช่
มีคอย support ให้หมด
ใช่เราก็คอย support บางคนสตาร์ทไม่เป็นเราก็สตาร์ทรถให้เขาก็ไปจูนเอาเองบางคนเนี่ยกังวลใส่กล่อง stand แล้วจะสตาร์ทรถยังไง
อ่าอ่า
ผมก็ช่วยถ้าเขาวายสายได้เราก็ช่วยสตาร์ทให้บางคนวายสายไม่ได้เราก็วายให้เขาก็ไปจูนเองต่อ
ก็ โอ้โหอันนี้ทุกอย่างได้หมดได้หมดจริง
คือ ใช่คือเราฟรีสไตล์มากกว่าครับคืออย่างที่บอกทุกอย่างคือ อะไรไม่ได้ติดอะไรเราคอย support อยู่แล้วเราอยู่ตรงนี้เพื่อ support อยู่แล้วครับ
เยี่ยม สุดยอดนี่ดูอีกคันดีกว่า
ก็คืออันนี้ก็เป็น L8 อันนี้ใส่กล่องตั้งแต่งานที่แล้วแล้ว ทีนี้ก็คุมบางอย่างเพิ่มเติมจากงานที่แล้วนะเพราะว่า งานที่แล้วเนี่ยฉุกละหุกมากก็เลยคุมแค่บางส่วนไปรอบนี้เราก็มาคุมเรื่องหน้าจอความเร็ววัดรอบ นะครับคุมต่างๆนานาเพื่อ
เก็บงานละเอียดอ่า
เก็บงานละเอียดขึ้นเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยวัดรอบไม่ขึ้นเพราะกล่องเดิมเป็นคนคุม
อืม
ตอนแรกมันยังขึ้นอยู่แต่ตอนแข่งบางทีมันหายไป
อ๋อ
วัดรอบไม่ขึ้นทีนี้คนขี่ก็อาจจะแบบมองวัดรอบไม่เห็นแล้ว
อืม
พอมารอบนี้ก็เลยเราคุมวัดรอบเองเลยงั้นเราจะเป็นคนส่ง ค่าวัดรอบขึ้นไปที่จอเอง
ทุกอย่างครบหมดเลย
ใช่ครับขึ้นไปเองตัวนี้เป็นตัว Race ครับตัวใหญ่กว่าตัวนู้นอีก
ตัวเลสนี่ใหญ่ขึ้นมาอีกโห
ใช่เพราะตัวเนี้ยจริงๆเราต้องการคุม อันนี้คือต้องการรอฟังก์ชันหลายๆอย่างในอนาคตเพราะว่าเป็นรถแข่งจริงๆเลยอันนี้คือเกิดมาเพื่อรถแข่งดูจาก
อืม
swing arm นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยน swing arm ให้ยาวขึ้นด้วยตอนนี้กำลังรอของอยู่
สมัยต้องยาวกว่านี้อีกแปลว่ามันต้องแรงขึ้นไปอีก
ใช่แล้วก็ ครับก็พยายามจะทำให้แรงขึ้นแล้วก็ ทำให้มันเวลาดีขึ้นนั่นแหละเป้าหมายคือเวลาใน 402 เมตรนั่นเอง
อืม
มันจูนต่างกันไหม
ภาษาญี่ปุ่น
ถามว่าจูนต่างกันไหมจริงๆการจูนมันพื้นฐานเดียวกันนะไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามพื้นฐานเดียวกันเลย
ไอ้นู่นมันแยกสูบถูกไหม
ทุกเครื่องยนต์ไม่ว่าจะสูบเดียว 2สูบแต่เพียงแต่เราต้องเข้าใจว่า
ถูกไหม
character ว่ารถอะไรต้องการอะไร
ฮาร์เลย์มันแยกกันคุม
อย่างฮาร์เลย์เนี่ย2 สูบเนี่ยอากาศไม่เท่ากัน
อ่า
เพราะเหมือนกลายเป็นว่าเหมือนมีเครื่องหน้ากับเครื่องหลังเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ซึ่งอากาศไม่เท่ากัน
แต่อันนี้ก็จะเหมือนเครื่องยนต์ทั่วๆไป
อันนี้ก็จะ4สูบเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เพราะฉะนั้น
ซึ่ง ก็จะคล้ายๆกับรถยนต์
อันนี้จะเหมือนรถยนต์มากกว่า
ใช่ที่รอบสูงขึ้น
อ่า
ที่รอบหมื่นกว่าอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าใช่
40,000กว่ารอบ นี่เปิดสุดเท่าไหร่
อันนี้ประมาณ 14,000 15,000 ประมาณนี้ครับประมาณนั้น
อืม
ฮาร์เลย์ก็เดิมๆว่า 6,000 7,000 นะครับประมาณนี้
ไอ้คันเทอร์โบนี่เท่าไหร่
ครับ คันเทอร์โบเนี่ยก็รถเดิมๆอยู่ประมาณ6,000จะ6,500ถึง7,000เนี่ยครับไม่เกิน 7,000 หรอกแต่ส่วนใหญ่รถแข่งก็อยู่ประมาณ6,000ถึง7,000ครับหลายคันอยู่ในสนามเป็นกล่องเราหมดเลยตอนนี้ก็มีพวก Honda Wave ด้วยที่มาใส่กันบ้างนะครับ
เหรอเป็นกล่องรุ่นเล็กเล็กสุดเงี้ย
หลายๆอันนั้นก็ที่มีใส่ไปของเต้บ้านสวนก็เป็น Street นะครับ แล้วก็มีอีกหลายคันที่ dealer เราไปใส่เป็นมินิก็มี
อืม
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆเดี๋ยวผมต้องทำโชว์ให้ดูว่าจริงกล่องเราเนี่ยผมลองอย่างตัวไอตัวที่เอาไว้สอนนะครับ หมุนเนี่ยได้20,000รอบเลยนะ เพราะมอเตอร์หมุนไปแล้วเท่านั้นจริงๆอาจจะได้กว่านั้นอีก
รถสี่จังหวะนะ
ไม่มีหลุด sync เลยครับ
นี่รถสี่จังหวะนะ
20,000 รอบเลย
ใช่ป่ะรถมันสี่จังหวะนะ
ใช่ครับ บางคนกังวลไงครับเพราะว่าจริงๆพอยิ่งรอบไวเนี่ยกล่องมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายขึ้น
โอ้ ใช่ใช่
ถ้าผิดพลาดเครื่องยนต์เสียหายแล้วเดี๋ยวนี้ทำเครื่องกันโอ้โหไม่น้อยเครื่องทิ้ง200,000 กว่าบาท billet ทั้งตัวสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการกล่องที่แม่นยำและไวตอบสนองได้เอง
ใช่ใช่มีความแม่นยำใช่ไหม
ที่รอบสูงแล้วหลุดซิงค์อะไรพวกนี้
ใช่ใช่อันนั้นนะคือเป็นหัวใจสำคัญของกล่อง ECU เลยเวลาคนเลือกกล่องนะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ของกล่องได้ให้สมบูรณ์แม่นยำไวตอบสนองได้เร็วแก้ปัญหาได้ดีวิเคราะห์ปัญหาได้ง่ายด้วยซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ใน
อืม
MaxxECU หมดเลยเหตุผลที่ผมเลือก MaxxECU มาขายนั่นเองอันนี้
อันนี้จะไม่เฟรมน่ารัก
เป็น Suzuki ใช่ไหมอันนี้มาเป็น BM บ้างแล้ว
BMW
อันนี้ก็กำลังทดสอบอะไรหลายๆอย่างอยู่ คือ เราก็เริ่มวายสายไปบ้างแล้วบางส่วนนะเพื่อจะให้ เหตุโจทย์ก็คือเราต้องการคุมทุกระบบให้สมบูรณ์ คุมให้ไม่แพ้กล่องเดิมดีกว่าเราก็จะต้องคุมแบบนั้นนะด้วยนะเพราะว่าอันนี้คือโจทย์เราต้องการทำเวลาให้เร็วกว่าเดิมและดีกว่าเดิม
ไอ้ยะ
กล่องเดิมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะก็แรง
แรงมากรุ่นนี้มันก็แรงมากแล้วอ่ะ
200 กว่าม้านะเนี่ยอันนี้ 200กว่าม้านะ ซึ่งแต่เราก็ต้องการทำให้มันแรงกว่าเดิมอีกแล้ววันหนึ่งเราอาจจะ หรือน้ำมันนู้นน้ำมันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องขยับไปแล้วฟังก์ชันมอเตอร์สปอร์ตต่างๆเราก็ใส่เข้าไปได้ด้วยเพราะว่าไอ้พวกฟังก์ชันต่างๆเราใส่ในกล่องเดิมไม่ได้
ครับ อืม อ๋อ
ทีเนี้ยก็ต้องเป็น MaxxECU แล้ว
เราก็เพิ่มฟังก์ชันการทำงาน
ใช่ครับเพิ่มเข้าไปด้วย
เอาออกไหมหรือว่าคุมคู่กัน
ใน ผมก็แบ่งเป็น stage นะครับตอนใน stage นี้ก็คือจะเอาเยอะอยู่เพราะว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปทีละส่วนว่าอะไรใช่น้อยลงไปเรื่อยๆจนไม่มีนั่นเอง
ค่อยๆให้ใช้น้อยลงน้อยลงเนี้ย โอ้โห
นะเพราะบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถไปแทนได้ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ communicate การสื่อสารระหว่างกล่อง
ซึ่งไม่จำเป็นก็ต้องไม่จำเป็นไม่ต้องออกก็ได้
ด้วย เราก็ไม่จำเป็นเราคุมเราต้องการคุมเครื่องยนต์หลักๆนะครับเราก็คุมแค่เฉพาะส่วนของเครื่องยนต์ก่อนไอ้พวกหน้า
แต่ให้มัน
จอเราก็ยังไม่คุมก็เหมือนคันนู้นนี่เมื่อก่อนเรายังไม่คุม
เออ
แล้ววันหนึ่งเราค่อยหาวิธีไปคุมมันอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืม
ครับประมาณนั้น
เยี่ยมมาก สุดยอดแล้วสำหรับมอเตอร์ไซค์นี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะ
<laughs> มันก็เลยเป็นเหมือนงานวิจัยไปหลายอย่างเป็นเหมือนงานวิจัยมากกว่า
จะบอกว่าช้าหน่อย จะบอกว่าช้าหน่อย
ช้าเลยแหละครับช้าเลยถ้าเป็นรถแนวนี้ก็จะใช้เวลาเลย
เพราะมันต้องค่อยหานะใช่ใช่
ด้วยเวลาที่น้อยด้วยใช่แล้วมัน ด้วยโจทย์แบบนั้นโจทย์แบบนี้
ต้องหา แต่ไม่ต้องห่วงครับได้วิ่งแน่นอน
ใช่
ฟังก์ชันอาจจะไอ้นี่ไม่ขึ้นเว้ยแต่ไปวิ่งก่อน
เรา แต่เราก็พยายามทำทุกอย่างจริงๆคือวิธีที่ง่ายคือเรามีจอซิ่งเลย แต่อย่างที่บอกเราก็ใส่จอได้อีกใช่หรือจะเอาแท็บเล็ตใส่ก็ได้จะคือมีอีกหลาย
เปลี่ยนจอ เอาจออื่นใส่ไปก่อน
solution ครับแต่เพียงว่าเราต้องการอย่างที่บอกทำทุกอย่างให้ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการก่อน
ส่งขึ้น Android
แล้วก็ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าจริงๆรถแข่งเนี่ยไม่มีวันจบหรอกเพราะว่าเราจะการเดี๋ยวเราจะแผนว่าจะเพิ่มฟังก์ชันนู้นนี้นั่น
ไปเรื่อยๆแรงไปเรื่อยๆต่อไป
ทำยังไงให้เร็วขึ้นอีกนั่นเอง นี่คนขับเป็นผู้หญิงด้วยนะครับนี่
เฮ้ยจริงอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยชุดสีเขาอยู่นี่
เขาแบบสีชมพูเลยอ่ะ
ใช่
นี่คือเดิมๆมันก็แรงมากแล้วนะรุ่นเนี้ย
ใช่ครับเดิมเดิม200กว่าม้าครับอันนี้ก็จูนไว้200กว่าม้าแล้ว
200 กว่าม้าบนรถคันเล็กๆแค่นี้เนาะ
ใช่ครับจริงๆเป้าหมายคือเราอยากเห็นเหมือนในอเมริกาครับก็เป็นรถแนวนี้ก็จะวิ่งกันเยอะแยะมากมายเลยซึ่งบ้านเราจำนวนรถไม่ได้เยอะมากแต่ว่า เราก็พยายามจะทำให้มันเป็นตรงนั้น
นี่ก็เป็นเรื่องราวของกล่อง ECU
กล่อง MaxxECU ที่เอามาใช้กับมอเตอร์ไซค์
ที่ใส่ นะก็ใครที่สนใจนะมีมอเตอร์ไซค์แล้วแบบ
ครับ ใช่
มันยังไม่พอ
ไม่ว่าจะสูบเดียว2สูบ3 สูบ4 สูบ
4 สูบ มาได้เลย
6สูบได้หมดครับก็คือเรากล่องมันรองรับทั้งหมด
ได้หมดนะครับ ก็ติดต่อมา
Facebook ก็ได้ในเพจก็ได้ครับหรือโทรมาก็ได้ครับ
นะครับติดต่อเข้ามา ได้เลย
จดหมายก็ได้ครับ
จดหมายมันจะช้าไปนะอ่ะใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้เรื่องราวของมอเตอร์ไซค์เราก็ลาไปก่อนเดี๋ยวไปดูคันอื่นๆนะรถยนต์มีคลิปหนึ่งโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ